สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะทำให้ผิวของเราเหมือนผิวเด็กเลยนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นนมผงนะคะ นมผงเป็นนมรสจืดที่เราชงให้ลูกเราดื่มเลยนะคะ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของนมนะคะ ใครไม่มีนมผงก็ใช้เป็นผงพอกหน้าตัวอื่นๆ สามารถมาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มเหมือนผิวเด็กเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมผงอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือสมุนไพรพอกหน้านะคะ ส่วนตัวสั่งมาไว้ใช้เองนะคะ สั่งมาเป็นแบบเป็นถุงเลยนะคะ ก็เลยมาใส่กระปุกใส่ขวดแบบนี้ไว้ใช้เขาจะสะดวกสบายจะหยิบง่ายในการใช้นะคะ ใครไม่มีผงพอกหน้าตัวไหนก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงพอกหน้าเนาะเราจะใช้ผงพอกหน้าอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ทุกคน เขาจะคล้ายๆดินนะคะ เขาจะใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 2-3 ช้อนชาหรือกะเอาตามปริมาณตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นได้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เราทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะออกสีออกเทาๆแบบนี้เลยนะคะ แต่เนื้อของเขานี่จะเนียนมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เราทำประมาณนี้นะคะ ไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ทุกคน ใช้ดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้มือขัดขัดวนๆรอบใบหน้าเลยนะคะ ประมาณ 3-5 นาที หลังจากนั้นเราก็พอกทับไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ที่แนะนำให้ใช้มือขัดขัดเพราะอะไรคะเพราะว่า เราขัด ถ้าเราขัดเบาๆบนใบหน้าขัดให้รอบแบบนี้ 3-5 นาทีจะกระตุ้นเซลล์ผิวจะทำให้ผิวของเราเนี่ยค่อนข้างจะเห็นผลเร็วนะคะ ค่อนข้างจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ที่แนะนำให้ขัดนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ ให้ขัด แล้วก็พอกทับอีกชั้นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วแต่เรามีเวลานะคะ 15-20 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ